เราขึ้นรถมาจากค่ายนะครับ พอถึงชายแดน เราก็ลงรถเคลื่อนที่ด้วยเท้าเข้าที่หมายครับ ถึงล็อกแสกจะใหญ่ขนาดไหน แต่ปลาแห้งก็ยังติดตามไปด้วยเหมือนเดิม สิบยังคอ
นี่ปลาแห้งมันนี่แห้งไรมึงปลาแห้งมันนี่
ไป
ไรปลาแห้งมันนี่
ไปไปยังไม่อยู่เลย
นี่ปลาแห้งนี่กระสอบนี่
โอ้โห เสบียงปลาแห้งหมดเลย
เออปลาแห้ง
เราก็จะ เดินทางอีกประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ พอเราเดินทางถึงที่หมายก็ประมาณค่ำๆนะครับ เราก็จะประกอบ ก่อไฟทำกับข้าวกิน ก่อนที่
บรรยากาศที่เขาเนี่ยมาเรียน
ตะวันจะลับฟ้าครับ กับข้าวเราก็กินง่ายๆครับ มีมาม่าปลากระป๋องกินพออยู่รอดไปก่อนครับ
ไว้จึงบ่เป็นตะคริว
เสียบ่เสียบ่
แซ่บครับแซ่บครับแซ่บ
เสียครับ เอ้ย
รอเลือก จังบักสัง
อาหารแรง หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จก็เวลาพบค่ำเราก็จะมีการรวมอบรมชี้แจงทหาร การอยู่การนอน อยู่การใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ในการตั้งรับเราก็จะใช้เป็นกระสอบกรอกทรายนะครับ ไปทำเป็นบังเกอร์เพื่อใช้ในการฝึก บรรยากาศ ตอนเช้าบนเขาครับ
เช้าของวันที่สองครับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ก่อไฟประกอบอาหารนะครับ ส่วนกุนเชียงนี่เราก็ไปลาดตระเวนเอานะครับ ตามป่าครับ มันอยู่ ตามภูมิประเทศ
เบอร์ได้ดิ
โอ้ ทีมงานนี่ไปได้ปลามันจะน้องใดวะ
อ้าวปืนนี่
ไปได้ปลามันจะน้องใดนั่น
นี่ดิ บ่นี่หน่อย้
โอ พี่ไปทางพี่พี่ได้พื้นเที่ยง
แม่นบ่ หุ่นนี้น้องมันมีน้องผมไปตีเบ็ดไว้นี่ได้ปลาคอสองตัวนี่
เจ๊โอ้ เดี๋ยวป้าเขาพร้อมตากแห้งมาเรียบร้อย
โอ้
เออ
เมื่อวานนี่แดดมันแห้งเลยเลยตากไว้เพีย
อืมเหตุการณ์เลยมามาย่างย่างย่างเอ้า
พี่เดี๋ยวว่า พี่เลยไปทางพี่ของเจ้านี่ไปไปฟอดผู้เชียงกำลังไต่กรึบกรึบกรึบอยู่เลยผ่าซับเอามา
พอเราทำกับข้าวเสร็จ เราก็เอามาแบ่งปันกันกินครับ อยู่แบบพี่แบบน้อง อยู่ตามธรรมชาติ อาหารก็ เป็นอาหารบ้านๆนะครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อยู่แบบสบายๆครับ พอเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จ เราก็ได้รับภารกิจในการตั้งรับนะครับ ในการตั้งรับเราก็จะใช้เป็นกระสอบกรอกทรายนะครับ ไปทำเป็นบังเกอร์เพื่อใช้ในการฝึก
ทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อยกระสอบครับเราก็จะใช้ในการแบกเอาครับเพราะว่าในภูมิประเทศจริง มันเคลื่อนที่ลำบากมันใช้รถไม่ได้ครับเราก็ต้อง ช่วยกันในการแบกไปทีละกระสอบครับกระสอบหนึ่งแต่ละกระสอบนี่หนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมครับ เราก็จะช่วยกันขนย้าย ไปทำเป็นบังเกอร์ พี่ๆน้องๆทุกคนก็ช่วยกัน ดีครับหมวดเราอยู่แบบกันมีอย่างมีความสุข
โอ้ได้ยิบเลย
โอ้ย เห็นบอกเลย
วันอังคารครับ
ส่วนนี้ก็คือกำลังจัดกระสอบทรายเพื่อที่จะทำเป็นบังเกอร์ครับ พอตกเย็นมาเราก็มาทำการรวมอบรมชี้แจง เหมือนเดิมครับตามรปจ
สิ่งที่ที่หมู่เว้าไปเมื่อวานนี้ก็ ก็ถือว่า พวกเราก็ช่วยกันดีนะครับก็ ก็เหลือแค่มื้อมื้อคืนนี้ที่บ่ได้เว้าก็คือเรื่องตื่นเช้าขึ้นมาคือการทำความเคารพ เนี่ย ก็สิท่าเบิ่งมื้ออื่นนะครับเรื่องเวรเรื่องหยังก็เข้าใจว่าเมื่อย แต่ถามว่า ก็บ่ว่าเมื่อยแล้วสิปล่อยปละละเลยนะครับ
บ่ได้บ่ได้ไปหันเขาเว้นหันหันพวกเขาเว้น
อ่า ถึงแม้สิเมื่อย ก็เราก็รู้ภารกิจเราแล้วมื้ออื่นวันที่ มื้ออื่นวันที่แปด มื้ออื่นวันที่แปดมันก็บ่มีหยัง เพราะว่ากระสอบทรายบ่ได้แบกแล้ว อาจสิมีแค่ไปเทเทก็แค่มีฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งทางนี้
มันได้ขึ้นท่านได้ขึ้น
บ่ทันได้ไป
ครับอยู่ข้างทาง
อ่า
สวัสดีครับฝึกภาคกองร้อยมาตามต่อ อี พี สี่ ครับ วันนี้เราได้รับภารกิจในการตั้งรับ อันดับแรกเราก็ทำการพรางหน้าก่อนนะครับเราจะใช้เป็นสีดำและ สีเขียวพราง สลับกันเป็นลายเฉียงนะครับ เฉียงจากซ้ายไปหาขวาแต่ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ มันเป็นการพรางที่ผิดวิธีนะครับอันนี้พรางมั่วครับอันนี้ไม่ใช่การพรางที่แท้จริงครับตัวนี้ พรางมั่วๆครับพรางเฉพาะกิจ พรางฮาๆครับ ดูสีหน้าแล้ว ยิ้มฮาๆเลย คนนี้ก็ตัวนี้พรางกลางวันครับ เป็นการพรางกลางวัน ส่วนพรางที่แท้จริงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้พรางมั่วนะครับอย่าไปเลียนแบบครับตอนนี้ พรางพรางฮาๆเฉยครับ นี่เราจะพางกันสีเขียวคาดสีดำนะครับ คนนี้ ใช้เทคโนโลยีจากโทรศัพท์นะครับ เป็นกระจกสองหน้าครับ เพราะว่าเราไม่มีกระจกส่อง ตอนนี้ พรางให้ตัวเองนะครับ พรางใครพรางมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการพรางที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับ คนที่พรางเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ ได้การเลยครับแนวนี้ สุดยอดครับ เราต้องพรางแบบนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราทำการพรางหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าประจำแนวนะครับ นี่ก็คือการเข้าประจำแนว
ยิว
ในการภารกิจตั้งรับนะครับ
บึงขาซิกเด้อ
จะยืนอยู่ประจำบังเกอร์ของใครของมันนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆตอนนี้เป็นใกล้จะเข้าหน้าแล้งนะครับ
เราก็จะวางแนวเป็นหน้ากระดานนะครับ
ใบไม้ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่เสียงนกเสียงการ้อง
บรรยากาศตอนเช้า
แต่ตอนเช้าๆนี่จะไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ตอน สายๆเที่ยงๆนี่บรรยากาศจะร้อนมากครับ ดูจากอุณหภูมินี่
นะ
ตอนเที่ยงๆนี่ร้อนจริงๆครับ แต่เราก็มีผ้ากันฝนบังแดดด้วยครับ
แนวปืน
กันแดดได้ ดีพอสมควรนะครับ นี่ครับ เข้าแนวตั้งรับเรียบร้อยครับ พร้อมฝึก รับภารกิจในการตั้งรับ เราก็จะเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่า การวางแนวของเรานี่จะวางเป็นแนวยาวไปนะครับ มีผ้ากันฝนกันแดดครับ เราจะวางไปถึงนู่นครับ เห็นไหมครับ เขาไกลๆนู่น เราจะวางเป็นแนวหน้ากระดานครับ เพราะว่า ใช้ในการฝึกเท่านั้นนะครับ จะใช้ปกติจะเป็นบังเกอร์หลุมละสองคนครับ อันนี้ เราไม่มีจำนวนคนครับ ก็เลยใช้เป็นหลุมละคนก็พอครับ บางหลุมก็มีสองคน บางหลุมก็มีหนึ่งคนครับ เราวางตามจำนวนคนที่เรามีครับ แต่ หลุมแต่ละอันนี่หรือเป็นบังเกอร์แต่ละอันนี่จะมี ทุกคนครับ จะมีคนเฝ้าอยู่ประจำ ทุกบังเกอร์เลยครับ มาตามต่อฝึกภาคกองร้อย อี พี ห้าครับ
ในห้วงเช้านะครับ น้องๆก็จะพากันเดินแถวมาเอากับข้าวครับ มีถังน้ำสวัสดีครับ มีถังน้ำมาด้วยเพื่อมาเติมน้ำนะครับ ครับสวัสดีครับ มีถังน้ำถังถังน้ำนี้เอามาไว้ใส่ข้าวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รถสุตกรรมเขาจะมาส่งอยู่ตรงถนนนะครับ เราก็จะจัด จัดคนมารับกับข้าวนะครับ ไปกินตอนเช้า
ก็ได้กินคนละโปกบ่มื้อคืน
พอเราขึ้นมารับแล้ว เราก็จะมี
มาหา
การ
ก็ปกติเจ้าของหมวกมัน
แบ่งครับ แบ่งข้าวครับ
เออ โปกไงเลยแหล้ว
ตักแบ่งข้าว
มาหาจนเซจนตึ้งเซเลยยางเซเลย
ผู้ใดล่ะเป็นผู้เอายาให้
จ้านพอ
รับยาป่ะ
ปวดหัวลูกบ่เป็นหยังครับอ้ายปวดหัวครับ
ขี้คุยดองเนาะ คุยดีดอง แบ่งข้าวไปกินแต่ละหมวดครับ
เดี๋ยวน้อง
พอเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จเราก็จัดลูกขบวนเดินทางลงเขานะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถ ระยะทางวันนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ มาเรารับชมไปด้วยกันครับ บรรยากาศตอนเช้า แดดกำลังเริ่มส่องครับ มีความสุขแล้วครับ จะได้กลับบ้านกันแล้วครับ ระยะทางนี่ ตามภูมิประเทศเลยครับ ตอนนี้กำลังลงเขา บรรยากาศตอนเช้าไม่ร้อนครับ แดดอบอุ่นดีครับ เราก็ใช้เวลาเดินประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับ สดชื่นครับ ใครที่ได้มาแล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ แต่ต้องมาตอนเช้านะครับ แต่ถ้ามาในห้วงเย็นๆนี่รับรองเลยว่าแดดร้อนมากครับ ดูต้นไม้ก็ได้ครับ ไม่ใบไม้ไม่มีเลยครับ แต่บรรยากาศตอนเช้าๆนี่จะ สดชื่นแจ่มใสครับ วิวดีครับ ถ้าใครจะมาถ่ายถ่ายมุมถ่ายอะไรวิวดีมากครับ